เอาสุดท้ายแล้วเกิดว่าเข้าสล็อตมาแล้ว เราเริ่มแบบ fight เราเริ่มแข็งแล้วเราเริ่มแบบดีขึ้นแล้วอ่ะมันกลายเป็นว่ามันจะเป็นหนัก phase อุ้มไงความเข้าใจเกมมันก็ต้องสูงหน่อยอ่ะผมถึงอยากได้คนมีประสบการณ์อย่างไอ้ถ้าถามว่าไอ้เนยเนี่ยผมไม่รู้ว่าไอ้เนยไอ้เนยไอ้เนยเนี่ยเป็นยังไงแต่อย่างไอ้อย่างอย่างไอ้อะไรนะไอ้เนยเนี่ยเข้าแล้วถูกไหมไอ้เนยเข้าสล็อตแล้วถูกไหมกูดูรายชื่อก่อน เอาไปสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ <coughs> ทานข้าวกันหรือยังครับแล้วเดี๋ยวนี้มันต้องครบเครื่องแล้วใช่ไหมคุณดูคือเอาตรงๆอ่ะถ้าคนที่มาจากอินเวดอ่ะมันอยู่ตั้งแต่อินเวดแรกๆที่มันสร้างแก๊งอ่ะมันอ่ะเล่นเยอะ story เล่นมาเยอะต้องดูว่ามันอยู่ชุดไหนเมื่อไหร่ปืนมีปืนจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราอยู่ในยุคที่เราสามารถขึ้นขึ้นปืนให้ใครก็ได้แค่เราต้องการอ่ะอ่ะปื้มได้เล่นแล้วผมบอกตรงสวัสดีครับน้องคิมหายไปไหนมาคือถ้าเกิดเรามีสกรูเหลือล้นจนเลือกว่าขึ้นให้ใครก็ได้ไอ้ปื้มได้เล่นแล้วอันนี้พูดกันตรงๆจากใจสวัสดีครับผมมองเห็นภาพเลยว่าเฮียปื้มเนี่ยเล่นตำแหน่งไหนเฮียปื้มเนี่ยเล่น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 เข้าไปไปเล่นกลางไฟแต่เล่นจังหวะแบบเป็น
พี่ก๊อตสวัสดีครับพี่
controller อะเล่นปืน controller ข้างในอะแบบยิงอย่างเดียวแล้วก็เอาศพขึ้นมือแล้วก็ control แบบผมรู้แล้วมันจะเล่นยังไงปื้มอะ แต่ผมมองว่ามันรักแกงนะไอ้ปื้มอ่ะหมายถึงมันมันมันอยู่กับตรงเนี้ยแล้วมันมันอยู่ทุกวันนะไอ้ปื้มอ่ะผมจะบอกให้คนดูอาจจะไม่เห็นหรือไม่อะไรผมนั่งคุยกับน้องทุกวันนะ จะบอกให้ ผมอยู่กับไอ้เฮียปื้มทุกวันไอ้เฮียท็อปไอ้เฮียปื้มไอ้พวกไอ้ที่เล่นดอบอยไอ้เฮียปื้ดไอ้เต้พวกไอ้นั่นอ่ะนั่งเล่นเกมกันทุกวันนั่งคุยกันทุกวัน น้องมันรู้ครับมันเข้าใจผมถึงบอกว่าคนดูพยายามอย่า เอาแต่ใจเกินไปอะไรเงี้ยในบางเรื่องอะไรเงี้ยผมว่าพวกผมมาตัดสินใจกันมาแล้วคุยกันมาแล้วหลายๆเรื่อง บางที <coughs> ผมรู้นะบางทีบางบางอย่างคนดูอาจจะแบบเอ้ยไม่ถูกใจไม่ชอบใจอะไรเงี้ยแต่มัน เราสามเดือนไงเว้ยคนดูใจเย็นเว้ยไอ้เหี้ย เราค่อยๆไปดีกว่าดูแก๊งอื่นเดี๋ยวเขาอยู่กันมากี่ปี จะบอกบอกอยู่ทุกวันแต่เงินก็ใช่ไงผมถึงให้มันนั่งสำรองอยู่เพราะมันไม่มีความรับผิดชอบไง มันไม่ใช่มีความรับผิดชอบหรอกมันมีตังค์ทำเสือกเอาตังค์มาแทงพนันกัน ก็เลยต้องนั่งสำรองอยู่งั้นเพราะว่า มันยังไม่ได้แสดงให้เห็นว่าความ active ของตัวเองเนี่ยเป็นยังไง ผมก็เลยได้บอกว่ามันยังต้องนั่งสำรองอยู่ไง คนดูบอกว่าเอาปื้มเอาปื้มเอาปื้มบวกหนึ่งปื้มบวกสองบวกคนดูไม่ไอเนี่ยต้องฟังเว้ยต้องต้องดูเว้ย ฟังพวกผมเนี่ยมาถามพวกผมได้ทำไมถึงไม่เอาปื้มหรอครับทำไมไม่เอาปื้มลงเลยครับถามได้ครับถามได้ไม่ว่าพูดได้ บอกสื่อทุกเรื่องอยู่แล้ว เงินเพิ่มแต่ที่จอไม่ได้แก้ข่าวแก้ข่าวอืม ฟังอยู่ก็ดีแล้วไอสัตว์จะได้ด่าถูก <coughs> ฝึกก็เยอะฝึกก็เยอะ แล้วเหมือนคำพูดที่ผมพูดกับไอ้หลุยอะว่า อย่างน้อยอะ ตัวสำรองอะ ไม่ใช่ว่าสำรองไม่สำคัญนะผมบอกให้ สำรองวันใดวันหนึ่งที่ พวกผมต้องการ เฮ้ยไอ้พร้อมมั้งวะ แล้วเข้ามาแม่งพร้อมที่จะเล่นเลยอ่ะกูบอกให้นะ มึงเนี่ยมีความสำคัญกว่าตัวจริงอีก สำรองพวกเนี้ยจะบอกให้ ใช่ครับ แชทจะเห็นแต่ตอนที่พวกผม stream ใช่ไหม แต่อย่าลืมว่า ในระหว่างที่พวกผมไม่ stream มันก็มีเรื่องราวนู่นนี่นั่นที่แบบหลายเรื่องที่คนดูอาจจะไม่รู้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยอยากให้คนดูแบบว่า เรื่องคนหรือเรื่อง การทำแก๊งหรือเรื่อง เวที่มันจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยอยากให้อยากให้ปล่อยให้พี่ก๊อฟปล่อย ปล่อยพี่ก๊อฟแกตัดสินใจหรือปล่อยผมแกตัดสินใจหรือปล่อยพี่บังแกตัดสินใจอะไรเงี้ยครับแบบ เข้าใจนะว่าคนดูหวังดีหรืออะไรเข้าใจครับมันเป็นเรื่องที่ดีครับแต่บางเรื่องมันเป็นเรื่องที่ พวกผมต้องตัดสินใจกันเองจริงๆอ่ะอย่าแบบ อย่าเอาตามคนดูอะไรอย่างเงี้ย feel นั้นอ่ะ แต่เรื่องไอ้เรื่องแซวปื้มอะไรนะคนอื่น คนอื่นมาเหนือปื้มเหลืออะไรเนี่ยผมชอบนะแฮชแท็กอันเนี้ยผมชอบมาก ผมชอบสัสๆเลย <laughs> เอออย่าล้ำเส้นประมาณนั้นแต่มันก็ไม่ มันก็ใช้คำนี้ได้แหละครับถ้าพูดกันภาษาบ้านๆตรงๆคุยกับคนดูอะ feel นั้นแหละ แต่อยากให้เข้าใจว่ามันมีอีกหลายเรื่องครับที่เราสแกน หรือ มองหรืออะไรอย่างเงี้ยครับภาพรวมอะไรเงี้ยมันมีอีกหลายอย่างครับ ครับคือเป็นเรื่องที่ดีนะที่คนดูช่วยๆกันทำช่วยๆกันดูช่วยๆกันส่องสอดส่องดูแลเป็นเป็นหูเป็นตานั่นดีแล้วครับทำต่อไป ดีแล้วครับทำต่อไปนั่นเป็นเรื่องที่ดีครับคนดูอันนี้ขอชื่นชม ก็มานั่งว่าคนดูคนเดียวอย่างเดียวไม่ได้ผมไม่ได้ว่าคนดูนะแต่หมายถึงว่าบางเรื่องมันต้องมีขอบเขตนิดนึงแต่ไอสิ่งที่คนดูทำอยู่แล้วคือดีมากทำต่อไป อืม ใช่ครับ เออใช่ ผมก็คิดเหมือนคนดูแหละเราไปได้ไกลเว้ยเราไปได้ไกลกว่านี้แน่นอนอ่ะ จำที่พี่บางคนจำที่พี่บางเคยพูดได้ปะ จำที่พี่บางเคยพูดได้ปะ จำที่พี่บางเคยพูดได้ปะคนดู ที่คนที่พี่บางพูดกับคนดูอะ คนดูของเราเนี่ยแหละ ไอ้เรื่องที่บางอย่างมันไม่เกิดขึ้น หรือมันเกิดขึ้นก็เพราะ การยุยงหรือการอวยหรือการอะไรของคนดูนะเว้ยคนดูต้องระวังนิดนึงนะ อันนี้สำคัญนะคนดูบางบางเรื่องบางอะไรอย่างเงี้ยบางทีคนดูทิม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 มาจนแบบพวกผมไม่ทำอะไรเงี้ยแบบ บางคนอวยจนแบบเห็นปะมันเคยเกิดขึ้นแล้ว เห็นไหมครับ ทำให้น้องมันลอยตัวทำให้น้องมัน รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้นะอย่างเงี้ยเห็นปะ เห็นปะมันเคยเกิดขึ้นแล้วคนดูรู้อยู่แล้วนึกหลับตานึกแล้วกัน อีกอย่างหนึ่งคือสำคัญมากครับอันนี้ ผมค่อนข้างเป็นห่วงสภาพจิตใจน้องๆในเรื่องของของข้างนอก เพราะว่า อย่างผมเนี่ยอย่างผมเนี่ยพี่ดำอย่างเงี้ยพี่บางอย่างเงี้ยไอ้เต้อย่างเงี้ยไอ้ท็อปอย่างเงี้ยหรือใครที่มันเป็นนักแข่งมาก่อนอ่ะมันจะมีภูมิต้านทานเกี่ยวกับแชทหรือข้อความคอมเมนต์ในโลกโซเชียลเยอะ ผมว่าเป็นห่วงสภาพจิตใจน้องๆจากเรื่องข้างนอกครับ บางทีแบบบางที คนไหนโดนจับตามองแล้วโดนแบบพิมพ์ พิมพ์แบบว่าเหมือน พิมพ์แบบจับผิดอะพิมพ์แบบว่าโอ้โหหนักอะเบมนู่นนี่นั่นอย่าให้เกิดขึ้นนะครับมันมีนะมันมันเคยมีคนไปเบมน้องในช่องหรืออะไรเงี้ยอย่าทำนะคนดูนะครับทั้งสั่งทั้งเบมเงี้ยบางทีปล่อยให้น้องมันเล่นเราจะได้รู้ว่าน้องมันเล่นได้ไม่ได้ครับ
ตีงร้านอินเวดเอ้ยเซนเซ
เราได้รู้เลยว่าคนคนนี้ได้ไม่ได้ ผ่านไม่ผ่านเพราะผมเชื่อว่าคนดูเนี่ยก็ดู FiveM มาเยอะครับ ผมเชื่อว่าคนดูก็ดู FiveM มาเยอะครับ
ลิซ่า
มันเอาไวเบพี่ไปสี่สิบเมตรใครเอาไวเบพี่ไปอีกอะ อีกแล้วเหรอ ขอบคุณ supporter จากน้องอิงครับผมเอาไปให้ใครอ่ะพี่ เอาไปขึ้นให้เนย อีกแล้ว ซื้อสตั๊ดซื้อสตั๊ดให้นักบอลอีกแล้วเดียววีกู
พี่ก๊อตครับ ลิซ่ามีหนุ่มครับพี่ก๊อต
ใครวะ
ลิซ่ามีหนุ่มครับเซโต้ครับลิซ่ามีหนุ่มครับหนุ่มมาหาถึงแลนด์เลย พี่พี่จัดการหน่อยดิ
มึงอุ้มกูไปเลย ขากูชา
พี่ขาชาเหรอ
เหี้ยเทกาแฟอยู่ไอสัตว์
ต้าเราฟ้องก็นะว่าแกมีหนุ่มมาถึงแลนด์
เฮ้ยไอ้นมมึงใครเนี่ย
เออเออเออ
ครับครับพี่
กูมีน้องสองคนมึงใคร
พี่ก้าวสวัสดีครับ
เรียกกูพี่
อะอะไรนะครับพี่
มึงใครเนี่ย
เอาเพื่อนโต้ครับพี่
เพื่อนโต้มึงใส่หูมงหูแมวอะไรใส่
อยู่อินเวดครับพี่เอาไหมตอนนี้
มึงชื่ออะไรเนี่ยอินเวกแล้วเหรอ
ชื่อชื่อเจซีครับ
อืม
คนนี้ คนนี้เล่นดีมากเล่นมีดแบบว่าปากฉลามวงวงนอกอ่ะ นอกไฟพี่นอกไฟ
พี่ไปฟังครับมันโมครับมันโมมันโมมันโมครับมันโมมันโม มันโมครับมันโม
ไอโต้ไอโต้แม่งอวยทุกคนเลยอวยทุกคนเลยวะ
กูยังไม่เห็นมีใครเก่งไวบิด
อะไรอวยอ่ะนี่เขาพูดอะไรนะ
กูยังไม่เห็นมีใครเก่งกว่าไอบิดสักคนอินเวดพวกมึงเนี่ย
โอ้โหพี่บีดให้เขาไปทำงานเถอะพี่แก่แล้วไม่ไหวแล้ว อ่ะพี่ก๊อตนะ
ด่ากูปะเนี่ยไอสัตว์
ไม่ได้ด่าครับพี่
ไม่ด่าเฮียมันรุ่นเดียวกูมึงปล่อยกูดิ
โอ้ยขอโทษครับ ฮะ พี่ลองวัดไม้กับเพื่อนผมไหม
ไม่เอา
พี่พี่กลัวเหรอ
เดี๋ยวเพื่อนไง
โอ้โห พี่ครับพี่พี่
อายพี่อายครับ
โอ้
ได้ไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือกับพี่บีทบ้างไหมครับ ก็อยากพาพี่ไปกินนะรู้ไหมเนี่ย
มันจะอยากพากูไปแดกทำเฮียอะไรมันก็อยู่ที่เดียวกูเนี่ย
เขาอยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือให้บอกว่า ชวนพี่ก๊อตไปด้วย ก๋วยเตี๋ยวเรือแม่มาลา
ไม่ใช่
ใช่ไหม
ขนมจีนหรือเปล่านั้น
อ๋อขอขอโทษครับ ลิซ่าแล้วถ้าหนุ่มมาเห็นเนี่ยว่าอยู่กับหนุ่มเนี่ยจะโดนอะไรไหม
ฮะ ไม่คือหนุ่มไหนไม่มี
ไม่มีเนาะ
ไม่มีไง
งั้นงั้นคุยกับเจสซี่หน่อยเดี๋ยว
อะไร
ไม่ต้องเขินเดี๋ยวเขินอะไรเป็นผู้หญิง อูแมวนี้ทำไมมันเรืองแสงอ่ะ
ฮะ เอ้าเรื่องแสงอะทำไม
อันนี้ไอเจสซี่ไปเปลี่ยนหูแมวไปใส่ ใส่เสื้อคู่กัน เล่นกันร้านว่ะอันนี้คอนไปไหนวะ